สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสีสุขสม แช่มชื่นรื่นรม สุขสมดังอารมณ์หมาย การงานสุดจัดได้โบนัสกันมากมาย เดินทางปลอดภัยทุกคน พ่อค้าแม่ขายขอให้ขายดี ขายดี ลุงป้านาพี่ นอนหลับก็หายจน เพิ่มพูนด้วยสุข สมหวังกันทุกคน ความจน ให้สลายไป ชัยโย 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 ชัยชัย Happiness Happy New Year ไทย Amazing for your life ไทย Happy New Year คิดทำสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนา ทุกสิ่งที่หวัง คืบคลานเข้ามา ความรักสมหวัง สวยงามทุกเวลา เบิกโลกเปิดฟ้า สว่างหนทางชีวิต เริ่มต้นสิ่งดี คิดดีพูดดีทำดี เริ่มต้นทุกวันให้เป็นวันที่ดี ได้ดีทุกคน เพื่อนพ้องน้องพี่ สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน สุขสันต์ในวันสงกรานต์สนุกสนานวันปีใหม่ไทย ขอให้โชคดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน หยิบจับสิ่งใดสมปองขอให้มีแต่ความเจริญ สนุกสนานเพลิดเพลินจำเริญใจปีใหม่ของเรา ชัยโย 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 ชัยชัย
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านเลย
Happiness
นะคะ
Happy New Year Thai
มาเป็นคลิปเสียงในวันนี้นะคะ
Amazing for your life
สามสิ่งที่ปิดกั้นนะคะ
Thai Happy New Year
สามสิ่งที่ปิดกั้นนะคะ ความสำเร็จของเรานั่นเองนะคะ กับวันนี้วันที่หกนะคะ
ชัยโย ชัยโย
มีอยู่สามสิ่งนะคะ ที่ปิดกั้นเรา
ชัยโย
นะคะ ซึ่งนะคะได้เรียนแล้วก็ได้ตื่นรู้ได้อ่านหนังสือไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ
ชัยโย ชัยชัย Happiness
แล้ว ก็ลงมือทำไปด้วยนะคะว่า
Happy New Year Thai Amazing for your life
อ๋อ เวลาเรามีความสุขแล้ว
Thai Happy New Year
เนี่ย แล้วเวลาเรานั่งนิ่งๆ หรืออยู่คนเดียวหรือ มันมีเหมือนกับว่านะคะ เลเวลของการนะคะ
คิดทำสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนา
อ่าอารมณ์ตกหล่น นะคะ อารมณ์ตกหล่นก็คือ
ทุกสิ่งที่หวัง คืบคลาน
ความเหงา เข้ามา
รักสมหวัง
นึกถึงความหลังอดีตเข้ามานะคะเออ
เปิดโลกเปิดฟ้าสว่าง
อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้แล้วนะคะ ได้ตื่นรู้นะคะ พอตื่นรู้แล้วก็นะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ ว่านะคะ เป็นเลเวลของเราเนี่ยแบบไหนนะคะ ของวาเนี่ยนะคะ อืม
สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดีกันทุกคน สุขสันต์ในวันสงกรานต์สนุกสนานวันปีใหม่ไทยขอให้โชคดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน
มีมีชัย เอาลูกแม่ขึ้นเลย
คิดจากสิ่งใดต้องปองขอให้มีแต่ความเจริญ
นะคะ
สนุกสนานเพลินจำนวนไทยปีใหม่ของ
สามสิ่งที่ปิดกั้นความสำเร็จและความสุขในชีวิตของเรานะคะ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยหนึ่งก็คือนะคะ
ชัยโยชัยโย
อารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะนะคะ
ชัยโย ชัยชัย
เอออารมณ์และความรู้สึกค่ะ
Happiness Happy New Year ไทย
ที่มันทำให้แบบว่า
Amazing for your life
วันเนี้ย นะคะ รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อย
ไทย Happy New Year
ดีค่ะนะคะเออ นะ แล้วก็บวกกับความคิดของเราค่ะที่นะคะ เออ คิดลบต่างๆนานานะคะ บางทีก็นะคะ ไปนั่งนะคะ รับข่าวลบๆ ฟังข่าวลบๆ ตื่นขึ้นมา ฟังข่าวลบเรื่องใดเรื่องนึงนะคะ แล้วเอามาครุ่นคิดนะคะ แล้วทำให้รู้สึก แล้วก็หงุดหงิดกับคนในบ้านเคยเป็นไหม นะคะ ว่าเคยเป็นนะคะ บอกได้เลยว่าดิฉันเคยเป็นนะคะ ดิฉันบอกว่าดิฉันนะคะ ได้รับนะคะ บางทีก็ฟังข่าวแบบว่าไม่ไม่อยากจะฟังอะแต่ ไม่อยากจะฟังเรื่องนี้นะคะ แต่บังเอิญมันได้ยินเพราะว่านะคะ คนในบ้านเขาฟังข่าวใช่ไหมเออ ตื่นเช้ามาอยากจะแบบ ตื่นเช้ามาแบบอยากจะแบบ โปรแกรม เรื่องราวดีๆนะคะ โปรแกรมเรื่องราวดีๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็อยากจะแบบว่าได้รับเรื่องราวดีๆเนาะที่เข้ามาในหัวเราอะในหูของเราอะเนาะแต่มันไม่ได้เป็น เป็นดังที่เราคิดไงเออมันมีบททดสอบเข้ามาไงว่านะคะ บังเอิญว่าหูเนี่ย มันหูดีไงกับเรื่องลบเวลาเราจะทำเรื่องบวกหรือว่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยมันหูดีนักหนาเลยนะ <laughs> มันจะหูดีในเรื่องราวไม่ดีนะคะเออมันจะแบบ เขาเรียกว่าหูดีอะ <laughs> เออมันจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันไม่ฉายอะได้แบบเพียนะเออมันไม่ฉายอะฉันไม่อยากฟังอะเออ แล้วก็เกิดการที่ คิดในเชิงลบแล้วก็ทะเลาะนะคะกับคนในบ้านนะคะเออแต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ การที่เราดูหนังน้ำเน่าข่าวลบๆฟังคนนินทานะคะหรือผิดเฟซขึ้นมานะคะเจอเรื่องราวไม่ดีนะคะ แล้วก็บล็อกแบนเบิร์นไปเราก็ไม่ต้องฟังเราก็ไม่ต้องมองเห็นนะคะเหมือนกับว่า ignore ให้ได้นะคะ ignore ก็คือปิดหูให้ได้นะคะแล้วก็กลับมานะคะทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ เออทำตัวเองให้มีความสุขในแต่ละวันก็คือให้กลับไปเหมือนเหมือนได้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้นะความหมายของชีวิตนะเมื่อคืนอ่านจนจบบทที่สามนะคะ คือในหนังสือเนี่ยเขาจะนะคะ สอนในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์ที่ดี บนโลกใบนี้ก็คือมันเป็นธรรมชาติของของคนของทุกสรรพสิ่งของสัตว์นะคะของโลกใบนี้ที่นะคะ ซึ่งอยู่ด้วยความรักและความสัมพันธ์เขาบอกว่านะคะบทที่ที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยกลับย้อนย้อนไปอ่ะ ตอนที่เราอายุห้าขวบหรือตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ การที่เราจะมีความสุขได้เนี่ย เราไม่ต้องคุณคิดมากนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เราไม่ต้องเครียดกับเป้าหมายเยอะเราไม่ต้องเครียดกับสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์นะคะจนถึงวันเนี้ยเหมือนโควิดใช่ไหมบางคนนะไม่ใช่แบบป่วยตายนะ ไม่ใช่แบบป่วยโควิดตายนะ บางคนนะคะประสาทเด็กกินนะคะประสาทตาย <laughs> ประสาทกินสมองคือเป็นมะเร็งทางสมองอ่ะคือเครียดกลัวนู่นนี่นั่นนะคะคือไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงคุณหรอกนะคือตัวเราเนี่ยนะตอนนี้ในสถานการณ์ที่สุราษฎร์นะคะก็นะคะ เยอะมากนะคะที่ติดนะคะแล้วก็นะคะได้ปล่อยเชื้อไปทั่วนะคะที่ออกข่าวเนาะ แต่เราก็ไม่ออกไปไหนเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่อยากออกไปไหนนะเพราะว่า คือมันมีความกลัวนิดนึงนั่นแหละนะคะมันมีความระแวงนิดนึงนั่นแหละนะคะเออแต่เราคิดว่าเราอะนั่งสมาธินะคะเหมือนว่าเนี่ยนั่งสมาธิออกกำลังกายเฮ้ยเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะเราเชื่ออยู่แล้วว่าเราไม่ติดแน่นอนนะคะแล้วเราก็มีอาหารเสริมดีๆได้ค่ะกินเหมือนเอเซนาฮานิตี้นะคะเออ เราเรากินอาหารเสริมอยู่แล้วถูกไหมอืม เราก็คิดว่าเราปลอดภัยแน่นอนนะคะอืม เนี่ยนะคะมันก็เป็นเชิงเชิงลบนะคะที่เราคิดนะคะทำให้แบบว่า คือเรามาคิดเรื่องเรื่องที่ทำให้เราอะพลังอ่อนลงอะ จนแบบว่าเราลืมคิดไปเลยว่านะคะวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างอะเออ คือบางคนนะคะทำงานประจำนะคะก็ไม่อยากออกไปอะแต่ต้องออกไปถูกไหมต้องออกไปทำงานแบบเนี้ยหรือบริษัทปิดตัวไปอะไรแบบเนี้ยก็เครียดถูกไหมเออกลัวตกงานถูกไหมระแวงเออกลัวลดพนักงานนู่นนี่นั่นถูกไหมอะเออแต่ให้คิดว่านะคะความโชคดีของเราอ่ะก็ยังมีอยู่นะคะก็คือให้เราเนี่ยมองหาโอกาสนะคะนะคะเหมือนว่าก็มองหาโอกาสนะคะคือออกไปหาลูกค้าไม่ได้ก็กลัวนะคะบางที ก็มองก็เราทำออนไลน์อยู่แล้วอ่ะเราก็บอกว่าก็ทำออนไลน์ตรงเนี้ยให้เต็มที่ไปเลยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งธุรกิจของของ ที เอส ดับเบิลยู นะที่ที่ทำอยู่ ก็มั่นคงนะคะแล้วก็พัฒนานะคะ คือพัฒนาเกี่ยวกับสินค้านะคะไม่ได้เราพัฒนานะคือแม่สีตากับพี่เพอเขาพัฒนาให้เรานะคะซึ่งพี่เพอเนี่ยมีโรงงานผลิตเองก็คือเป็นตัวสกินแคร์นะคะแล้วก็มีนะคะโรงงานที่ร่วมผลิตนะคะอาหารเสริมให้เราด้วยนะคะ และทีเนี้ยเราว่าแล้วเราจะไปทำอะไรอีกนะคะก็เรามีธุรกิจของเราอยู่ในมือแล้วนะคะ ก็แค่ออกมานะคะเราประชาสัมพันธ์แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆอะค่ะนะคะ เราก็สามารถทำได้อยู่แล้วออกหน้ากล้องนะคะออกหน้ากล้องแต่งตัวสวยๆออกหน้ากล้องแต่ตอนนี้ทำเป็นคลิปเสียงไปก่อนนะคะอยากจะทำหน้าปกเวลาใส่ใส่ใส่ YouTube นะแต่ทำไม่เป็นอะเดี๋ยวต้องเรียนรู้เออ ไม่ทำไม่เป็นหรอกคือยังไม่ได้ทำอะคือยังไม่ได้เรียนรู้จริงๆอะเราเรียนรู้และพัฒนาได้ตลอดเวลา ตั้งแต่มาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดูดเนาะก็ได้เรียนรู้ได้ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับนิสัยของเราอะเออเกี่ยวกับนิสัยเกี่ยวกับอารมณ์ของเราเกี่ยวกับเอ่อ ก็คือเราต้องคิดว่าเราอะ คิดจะทำสิ่งใดอะเราต้องวางแผนก่อนถูกไหม แล้วเราก็ตั้งเป้าด้วยนะคะ ตั้งเป้าแล้วเราก็วางแผนแล้วเราก็ต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ ก็คือที่ไปซื้อหนังสือมาเนี่ย คืออยากรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับชีวิตเราอะว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร และตอนเนี้ยเราอะคือวาเนี่ยเป็นคนคิดมากนะคะบอกได้เลยว่าเป็นคนที่คิดเยอะมากนะคะ คิดเยอะจนแบบว่าลงมือทำไม่ถูกอะว่าจะกูจะทำทางไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อืมหรือจะทำอันนี้ก่อนหรือจะทำอันนั้นก่อนนะคะลำดับไม่ถูกอะเออแต่คิดเยอะมากอะคิดคิดในเรื่องราวดีๆนะแต่ในการคิดนี่คือได้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะที่เกิดมาใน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  ดวงจิตในร่างเนี้ยนะคะ บอกว่า ตอนแรกอะไม่เห็นความโชคดีของตัวเองหรอก แต่ มามองความโชคดีของตัวเองอะคือการที่เราเปลี่ยนเชิงลบไปเป็นเชิงบวกเนาะ ก็มองหาความโชคดีของตัวเองว่าเฮ้ย การที่เราทำงานแบบเนี้ยเราโชคดีนะที่เราได้เลี้ยงลูกเราได้อยู่กับลูกเราได้เห็นการพัฒเราได้เห็น ความคิดแล้วก็พัฒนาการของลูกนะเพราะว่าบางคนอะ ต้องอยู่ห่างลูกเพราะว่าต้องไปทำงานเช้ากับเย็นนะคะบางคนไม่ได้อยู่กับลูกเลยนะคะเออยังโชคดีนะเราได้อยู่กับลูกอะไรแบบเนี้ยยังได้อยู่กับคนที่เรารักได้ดูแลนะคะ ได้มีเวลาดูแม่นะคะเออไปดูแม่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะไม่ต้องลางานนะคะไปได้เมื่อไหร่ไปเลยนะคะหรือจะไปเที่ยวนะคะที่ไหนก็ได้แต่ตอนนี้คือไม่เที่ยว <laughs> คือตอนนี้ไม่ไปไหนนะคะอยู่แต่กับบ้านนะคะก็มองหาความโชคดีของตัวเองค่ะ แล้วก็นะคะเรามีธุรกิจอยู่ในโลกออนไลน์นะคะซึ่งพี่มาร์คเนี่ยสนับสนุนเรามากๆเลยนะคะ ไปดูอายุน้อยร้อยล้านค่ะตื่นขึ้นมานะคะอธิษฐานจิตขอบคุณบอกรักตัวเองนั่งสมาธิวันนี้ก็นั่งไปสามรอบแล้วนะคะเป็นรอบเช้านะคะจะนั่งเก้ารอบในทุกๆวันยี่สิบเอ็ดวันนะคะอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ วันนี้สามรอบแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยก็จะไปนั่งอีกสามรอบแล้วก็ตอนเย็นสามรอบคือจะเป็นจังหวะจังหวะนะคะเออวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะที่ได้นั่งเก้ารอบนะคะอืม แต่วันที่หกเนี่ยนั่งนั่งสามรอบนะคะยังไม่ครบนะคะให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยก็คือการนั่งสมาธิของเราเนี่ยก็คือแบบได้มีสตินะคะได้มีสติมากขึ้นได้คุณคิดให้รอบคอบยิ่งขึ้นว่าเราต้องทำอะไรก่อนก็คือเราก็ต้องออกมาแบ่งปันก่อนถูกไหมเราออกมาให้ก่อนเขาบอกว่านะคะในหนังสือเนี่ยก็เหมือนที่แม่สอนเลยนะคะคลิปมากับยี่สิบเอ็ดวันนะคะ การที่บางคนเนี่ยก็บอกว่าเกิดมามีกรรม กูเนี่ยเกิดมามีกรรมชะตากรรมโหโหกรรมน้ำหนักมากกรรมหนักมากซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรแบบเนี้ยนะคะบางคนคือแบบแช่งตัวเองอะแต่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะล้างนะคะล้างกรรมของคุณเนี่ย นะคะไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ที่ไหนเลยไม่ต้องไปเขาเรียกว่า สะเดาะเคราะห์เอ่อเสริมดวงชะตาหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ต้องเลยแค่คุณมีจิตใจที่เมตตากรุณา นะคะ กับคนกับตัวเองอ่ะกับดวงจิตวิญญาณของคุณเองอ่ะแล้วก็แผ่ไปถึงคนอื่นอ่ะ เนี่ยมันก็ล้างกรรมได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ลึกกว่านี้นะคะว่าเราต้องทำยังไงอีกนะคะอืม เราต้องทำยังไงอีก ถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงๆให้เรานั่งสมาธินะคะเหมือนที่แม่คุยตาสอนค่ะให้เรามานั่งสมาธิ จริงๆนะเพราะว่าเหมือนที่แม่สอนเนี่ยก็คือมาในทางศาสนาเลยนะคะในคัมภีร์ไบเบิลนั้นเขาบอกไว้เลยว่านะคะของศาสนาพุทธนี่แหละนะคะตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะเราคิดคิดแต่สนุกสนานมีความสุขมากๆเลยนะคะที่เขาบอกเนาะมีความสุขมากๆแต่เราจำไม่ได้ถูกไหมว่าเรามีความสุขแบบไหนเพราะว่าเราโตมากับสังคมนะคะและสถานการณ์นะคะวัฒนธรรมประเพณีนะคะ เออของแต่ละแต่ละสังคมที่บ้านเราอยู่นะที่เราเลือกเลือกเกิดมาเองอะเออว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนี้นะลูกต้องเป็นแบบนั้นนะลูกเออนะโตขึ้นมาหนูต้องเป็นนั่นนี่นู่นเรียนแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นนะคะจน จนแบบว่าเราไม่รู้ค่ะว่าเป้าหมายของเราที่เราเกิดมาเนี่ย
ฉันรักสายลม
เราเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องทำอะไร
ฉันรักแสงแดด
เออมันไม่เป็นตัวของตัวเองอะบางคนอะไม่เป็นตัวของตัวเอง
ฉันรักแผ่น ฉันรักผืนน้ำ
อืม ในหนังสือนะคะ
ฉันรักท้องฟ้า
อันนี้คือความหมายของชีวิตนะคือทำไมถึงเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านก็นะคะอยากจะเข้าใจชีวิตให้มากขึ้นอะ
ฉันรักจักรวาลแห่งนี้ ฉันมีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่
เข้าใจชีวิตตัวเองนะไม่ได้เข้าใจชีวิตใครนะคะเข้าใจชีวิตกูเนี่ยกูเกิดมาเพื่ออะไรนะแล้วกูจะมาทำอะไรก่อนนะคะซึ่งนะคะเขาบอกว่าในหนังสือเนี่ยทุกคนนะคะในดวงจิตที่ที่เกิดมาทุกคนเนี่ย
ของผู้รับที่ยอด
ก่อนที่จะเกิดมาเนี่ยได้เขียนแผนชะตาชีวิตของตัวเองไว้หมดแล้วว่า เราเกิดมาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะได้เขียนไว้หมดแล้วนะคะแล้วก็ได้ตายเมื่อไหร่นะเกิดมาเมื่อไหร่นะคะตายเมื่อไหร่นะคะได้เขียนไว้หมดแล้วแล้วในระหว่างที่เส้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นทางของชีวิตเนี่ยนะคะ ในระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างและเราต้องไปเจอใครนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ชี้นำเราให้ไปทางที่ดีหรือไปเจอใครที่เป็นนะคะเป็นกรรมที่เราเคยทำไว้กับเขานะคะ หรือเป็นหนี้อะอะไรแบบประมาณนี้หนี้ชีวิตนะหนี้ชีวิตอืม เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเราคิดง่ายๆเลยบางคนเนี่ย ยังไม่ทันเกิดมาเลยเห็นไหมดวงจิตก็ไปแล้วเพราะเขาเขียนมาแบบนั้นนะคะแต่ดวงจิตวิญญาณไม่ไปไหนแต่ว่าร่างเนี่ยนะคะเขาจะเปลี่ยนร่างนะคะเปลี่ยนร่างในหนังสือเนาะ เออ เนี่ยเราก็กลับไปเป็นนะคะอ่ะเด็กนะเออ เราเปลี่ยนความคิดของเราแล้วนะคะให้ให้เราอะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งให้อยู่ในความสนุกสนานนะคะเอาพูดยาวไปเยอะไปนะ <laughs> เอาข้อที่สองนะคะ การพร่ำบ่นหรือหงุดหงิดจู้จี้ขี้บ่นนะคะซึ่งบางทีเวลาเราเจออะไรแล้วเนี่ยต่อหน้าต่อตาหรือว่าเจออะไรแล้วแบบหงุดหงิดขึ้นมาทันทีอ่ะอันนี้คือสามสิ่งที่ปิดกั้นเนาะสิ่งแรกก็คือความคิดเชิงลบก็คือคิดลบ ต่างๆนานานะคะไม่มีทางบวกเลยนะคะอ่ะข้อที่สองก็ไปพานค่ะนะคะ พานคนนู้นคนนี้คนนั้นก็กี้บ่นนะคะบ่นพุมพำพุมพำจู้จี้ลูกบ้างผัวบ้างแม่บ้างนะคะใครทำอะไรไม่ถูกใจเราก็บ่นไปนะคะหงุดหงิดไปนะคะ ซึ่งนะคะมันไม่ได้ไปไหนเลยค่ะนะคะ ความหงุดหงิดเนี่ยมันทำให้ตัวตัวเรานี่แหละทุกข์นะคะเออทุกข์เองไม่ใช่คนอื่นทุกข์นะเราทุกข์เองนะคะเพราะเราบ่นมันพร่ำมันนะคะซึ่งจิตจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะจดจำคำเนี้ยคำที่เป็นเชิงลบเนี่ยเอาไว้ ทำให้เราแบบไม่ได้มีเวลาไปคิดที่จะทำ ในเรื่องของการที่จะทำอ่ะในเป้าหมายของเราอ่ะนะคะที่เราวางแผนไว้หมดเลยนะคะมันไม่มีอารมณ์ทำอ่ะคือคือบ่นอ่ะนะอืม หรือเป็นโรคซึมเศร้าเครียดมากเกินเศร้า เศร้าใจมากเลยนะคะเออเศร้าไม่พอค่ะใครมาโดนอะไรก็โมโหนะคะเออด่าไปอีกนะคะ เนี่ยนะคะสามสิ่งเนี่ยที่ทำให้คุณอะนะคะ ไม่สำเร็จในเป้าหมายแล้วก็เหมือนกับว่ามันล้างความสุขของคุณไปโดยโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เหมือน เหมือนวาก็เหมือนกันค่ะเวลาวาเป็นแบบเนี้ย วาจะเช็คจิตเลยว่าอ๋อมันล้างความสุขของเราไปทั้งหมดเลยบางทีเรามีความสุขเรายิ้มแย้มแจ่มใสเราหัวเราะอยู่ดีๆอะค่ะแล้วพอมันมีเรื่องบังเอิญอะไรที่เข้ามาแบบ หงุดหงิดอะเออหงุดหงิด โมโหมันก็ขึ้นมาทันทีอะเหมือนมันมีการทดสอบขึ้นมาว่าคือมนุษย์อะค่ะมันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์เนาะ คือมันมีบ้างพร่ำบ่น หงุดหงิด นะคะ หรือว่ารับเรื่องลบเพราะว่าเราอยู่กับเพื่อนเราอยู่กับสังคมเนาะเออมันก็มีบ้างข่าวนู่นนี่นั่นนะคะหรือใครมาพูดอะไรที่ให้เราไม่สบายใจแล้วเราหงุดหงิดเรารำคาญ
จักรวาลแห่ง
หรือเราอาจจะเครียด
พร้อมสนับสนุนฉันในทุกย่างก้าว
นะคะในชีวิตของเราว่าเออทำไมมันไม่สำเร็จ
ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม
สักทีในเป้าหมายของเรา
ฉันได้รับการสนับสนุน
ทำไมมันไม่ไปถึงฝันสักที
จากความมั่งคั่งเหนือ
ทำไมมันไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะคะ
เพราะฉัน เสกสร้าง
เราก็เครียดนะคะทำให้บางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าต้องกินยา
เนรมิต ดลบันดาลชีวิตของฉัน จากความมหัศจรรย์
นะคะแต่ทุกคนนะที่ที่เข้ามาเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่สิตาค่ะ
แห่งจักรวาลแห่งนี้
ไม่ต้องกินยาโรคซึมเศร้าค่ะหายไปหลายคนแล้วนะคะบางคนหายจากโรคมะเร็งนะคะคลิปมหากาพย์เนี่ยดีนะคะก็คือเขาจะนะคะแม่จะสอนให้เกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณนะคะ มีความรักความเมตตาในตัวเองค่ะหนึ่งเลยนะคะเรารักตัวเองค่ะเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่วันนี้เรารักตัวเองให้เป็นนะคะเมื่อก่อนเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ไม่ไม่รักตัวเองไม่เป็นค่ะ จะทำเพื่อคนอื่นมากกว่านะคะคือตัวเองเอาไว้ทีหลังนะคะเหมือนสมมุติว่าอยากจะกิน อยากจะกินขนมจีนอะไรแบบเนี้ยแต่ นะคะลูกบอกว่าไม่กินนะคะแฟนบอกว่าไม่กินแฟนจะกินก๋วยเตี๋ยวลูกจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้นะคะอะไรประมาณนี้นะหรือแม่ อยากจะกินนะคะ อ่ะส้มตำแต่เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปกินส้มตำก่อน
เรโซนาสารสกัดจากเลมอน
อะไรแบบนี้นะคะ
วิตามินซีและอี
คือในสิ่งที่ตัวเองอยากกินหรืออยากจะซื้อนะคะ
สั่งของใช้ในบ้าน
หรืออยากจะแบบซื้อชุดเนี้ยสักชุดหนึ่ง
แพนด้า
นะคะ เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะอ่ะซื้อให้ลูกก่อนนะคะลูกอยากได้ อะไรประมาณนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะแล้วเหมือนเวลาเราทำงานอะเงินเดือนออกใช่ไหมเออเงินเดือนออกจะส่งให้แม่ก่อนนะคะจะส่งให้ลูกก่อนนะคะ ตัวเองเอาไว้ทีหลังเหลือพันหนึ่งก็เอาไว้ให้ตัวเอง แค่นั้นกินแค่นั้นนะคะเหมือนทำงานได้เดือนสองหมื่นนะคะก็นะคะ จ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่นแล้วนะคะก็ที่เหลือก็ส่งให้แม่ตัวเองก็เหลือเหลือไว้กินห้าร้อยพันหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ประหยัดประหยัดเอานะคะเออ เมื่อก่อนนะคะอืม แต่ตอนนี้เราก็กลับมารักตัวเองมากขึ้นว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเราอะค่ะ ไม่มีตัวเราเนี่ย แล้วลูกจะอยู่ยังไงและแม่จะอยู่ยังไงเราก็ต้องให้ตัวเองก่อนถูกไหมเพื่อไม่ให้คือทำความสุขให้ตัวเองก่อนนะให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนนะคะไม่ใช่แบบว่า เฮ้ยลูกไปออกกำลังกายสิอย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรแบบนี้แต่ตัวเองไม่ออกเลยอะไรประมาณนี้นะคะเออให้ลูกแข็งแรงแต่ตัวเองอ่อนแอก็มันไม่ใช่นะคะ เออเราก็ต้องออกกำลังกายไปด้วยดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ดูแลความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะเออดูแลสุขภาพร่างกายความรู้สึกนะคะทำความสุขให้กับตัวเองนะคะเพื่อในการที่นะคะเราได้ดำเนินชีวิตต่อนะคะเพื่อได้ดูแลครอบครัวของเรานะคะไปในทางที่ดีที่บวกนะคะแล้วก็อยู่ด้วยได้อย่างมีความสุขอะค่ะนะคะแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะในครอบครัวของเรานะคะอืม วันนี้ค่ะนะคะ ก็วันที่หกแล้วเนาะสามสิ่งนะคะ ที่ปิดกั้นความความรู้สึกเออความสุขของเรานะคะ กับความสำเร็จนะคะ ก็มาแบ่งปันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะคะ ก็จะมาบอกนะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นการที่เราเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ คือนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยอะไรเลยค่ะ เป้าหมายก็คือทำแต่งานอย่างเดียวนะคะ ก็คือเหมือนขายประกันนะคะ ก็เรียนรู้แต่การขายประกันอยู่ในวงเล็ก ๆนะคะ ไม่เคยไปซื้อหนังสือมาอ่านแบบพัฒนาตัวเองไม่เคยนะคะ ไม่เคยเลยนะคะ แต่ตอนนี้พอเราได้อ่านนะเหมือน The Secret นะคะ หรือ The Magic นะคะ The Power คือหนังสือเยอะมากนะคะ คิดแล้วรวยคิดยังไงแล้วรวย แล้วก็เศรษฐีเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันเขาคิดกันยังไงเหรอที่เขารวยอะ่ะเออความคิดมหาเศรษฐีเนาะ เห็นเขาไม่ต้องทำงานหนักเนาะแต่เขาก็ คือสบายอะ่ะ เออ แล้วการทำเนี่ยเขาต้องใช้อะไรเหรอ มีการผ่อนแรงแบบไหนเหรอ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือความรู้ที่เราไม่รู้อ่ะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยค่ะนะคะสองเล่มล่าสุดนะคะ ที่โพสต์ไปความหมายของชีวิตกับเยียวยาอนาคตเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเยียวยาอนาคตยังไม่ได้เปิดอ่านนะคะ แต่ กำลังอ่านความหมายของชีวิตก่อนว่าเฮ้ยเราเกิดมาเนี่ยเพื่ออะไร ก็อยู่ในพระพุทธศาสนาก็คือเป็นศาสนา คล้ายๆศาสนาคริสต์อะนะคะเขาจะสอนให้เราเนี่ยมีจิตใจที่มีความรัก เมตตานะคะเออแล้วก็นั่งสมาธิควบคุมสติควบคุมอารมณ์นะคะ หรือทำตัวให้แบบว่าเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา คือฉันสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าทำอะไรเหมือนทำงานก็นะคะ มีความสุขนะคะ เหมือนที่แม่สอนเมื่อคืนนะคะ ว่าฉันเนี่ยคือคนสำคัญของทุกคนน่ะเออ อย่าคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องการกูหรอกนะคะ เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็หาคนใหม่อ่ะเออที่ไม่ใช่กูอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนที่แม่พูดเมื่อคืนนะ ไลฟ์เมื่อคืนนะคะ ก็คิดได้ว่าเฮ้ยใช่สิก็เรามันเป็นคนสำคัญน่ะเออเหมือนเวลาเราออกหน้ากล้องหรือเราอยู่ในโลกโซเชียลอ่ะวันไหนที่เราไม่ได้ออกมานะคะแล้วให้เราคิดว่าเฮ้ยไม่ได้สิเราต้องออกมาสิหน้ากล้องอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนสำคัญของคนทั้งโลกอ่ะบนโลกโซเชียลอ่ะเป็นสำคัญเป็นคนสำคัญของพี่มาร์กอ่ะเพราะพี่มาร์กอยากให้เราออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเป็นคนสำคัญ ของ Facebook เป็นคนสำคัญของ Instagram เป็นคนสำคัญของ TikTok ไม่ได้สิเราคือซูเปอร์สตาร์ออนไลน์เราต้องออกมาสิ เพราะเราไม่ได้ออกมาทำร้ายใครแต่เราออกมาให้พลังนะคะแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับที่ที่ทุกคนไม่เคยรู้อะนะคะเหมือนวาก็ไม่เคยรู้ค่ะนะคะในเรื่องบทเรียนแบบนี้ไม่เคยรู้เลยจริงๆนะคะเมื่อก่อน ไม่รู้หรอกนะ เอาแต่ความรู้สึกตัวเองอะเออก็เป็นการที่เห็นแก่ตัวก็ว่าไปได้นะก็คือทำเพื่อแต่ตัวเองกับครอบครัวเนี่ยอยู่ในวงแคบๆอะแต่ไม่ได้ ไม่ได้ขยายไปแบบทั่วโลกทั่วอำเภอทั่วจังหวัดอะไรประมาณนี้เราไม่ได้ขยายถึงขนาดนั้นนะคะเออ เวลาทำอะไรเนี่ยก็เอาผลประโยชน์นำหน้าก่อนก็คือถ้ากูทำแล้วกูจะได้อะไรอะไรประมาณนี้ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยโลกเนี้ยมันเหลือเฟือนะ ไม่เคยคิดนะว่าโลกเนี้ยมันเหลือเฟือเราให้ก่อนนะคะเขาก็สอนเหมือนกันนะความความหมายของชีวิตเนี่ยว่า ทุกคนนะคะเกิดจากการให้นะคะ ให้พลังดีๆให้ความรู้สึกดีๆให้รอยยิ้มนะคะให้ความสุขนะคะ ให้ใครก่อนคะให้ตัวเองก่อนค่ะแล้วก็นะคะได้แผ่ออกไปให้ถึงผู้คนทำไมแม่ออกมาให้เยอะมากนะคะไม่ใช่ คือไม่ใช่แบบว่าถ้ากูยิ่งให้เนี่ยกูยิ่งได้นะคะคือมันได้อยู่แล้วอะค่ะถ้าเราให้อะค่ะในหนังสือเขาบอกมานะคือมันได้อยู่แล้วแต่จะได้ในรูปแบบไหนมันอยู่ที่การกระทำของเราค่ะนะวันนี้เขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำอะค่ะถ้าเราทำกรรมดีค่ะผลดีก็จะจะแบบตามมาสนับสนุนเราถูกไหมแต่ถ้าเรากรรมทำกรรมชั่วกรรมชั่วมันก็ตกอยู่ที่ตัวเราอยู่ดีค่ะมันไม่ได้ตกอยู่ที่ใครเลยนะคะอืม มันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยนะคะว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหนนะคะเส้นทางมีอยู่สามสามทางเหมือนที่แม่พูดอะค่ะอ่ะไปทางนรกทางสวรรค์แล้วก็กึ่งกึ่งกลางกลางสายกลางนะคะนรกกับสวรรค์เราจะไปทางไหนนะคะ เออวันนี้เรามาเจอแล้วค่ะ คือเราเกิดมาในยุคนี้นะคะเรามาเจอแล้วนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดูดนะ แล้วซึ่งเจอทางลัดที่เป็นทางลัดคนระดับโลกเขาใช้กันนะคะเออแล้วอยู่ในกรรมดีรักษาศีลห้านะคะอยู่ในความรักความเมตตาสอนให้เรารักสอนให้เราเมตตานะคะ สอนให้เรามีความสุขเออสอนให้ควบคุมสติอารมณ์ความรู้สึกของเราทำไมเราจะไปเดินในนรกล่ะคะเราก็ต้องเดินสวรรค์สิคะนะคะวันนี้แล้วแต่เลือกนะคะ ก็คิดก็ก็ได้ตื่นรู้เยอะมากนะคะต้องขอบคุณนะคะแม่สิตาด้วยแล้วก็หนังสือทุกเล่มที่ได้อ่านนะคะยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันหวังว่าทุกคนจะได้ตื่นรู้นะคะไปด้วยกันกับวานะคะแล้วมีอะไรดีเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ อย่าลืมนะคะทำตัวเป็นเด็กห้าขวบนะคะมีความสุขเยอะๆค่ะนะคะไม่ว่าใครพูดอะไรค่ะอีกน้อยก่อนเรื่องลบนะคะเปิดหูแต่รับข่าวแต่ดีๆนะคะเออลบไม่เอาเอาแต่บวกเท่านั้นนะคะลบขาดทุนบวกกำไรแค่นั้นพอค่ะนะคะอ่ะไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะในช่วงโควิดนี้รักษาดูแลตัวเองนะคะกินน้ำเยอะๆนะคะออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนะคะ แม่บอกว่าให้เรากินวันละสามลิตรนะน้ำอ่ะสามลิตรนะคะสามขวดใหญ่ ตั้งไว้เลยค่ะเราต้องดูแลตัวเองนะคะเพื่อทุกคนในครอบครัวค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ